โซล่าเซลล์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยปัจจุบันนี้มีระบบหลากหลายให้เลือกติดตั้ง และอาจจะมีบางคนที่ยังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์อยู่ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง สี่ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์กันนะครับ หนึ่ง หลายๆคนเข้าใจผิดว่าแดดไม่แรงทำให้ผลิตไฟฟ้าไม่ได้ มักจะมีความเข้าใจผิดคิดว่าต้องมีแดดแรงๆเท่านั้น ถึงจะทำให้แผงโซล่าเซลล์ผลิตไฟฟ้าได้ดี แต่ความจริงแล้วการทำงานของระบบโซล่าเซลล์จะใช้ความเข้มของแสงเป็นตัวผลิตไฟฟ้า นั่นหมายความว่าต่อให้ท้องฟ้ามีเมฆบังอยู่ ระบบโซล่าเซลล์ก็ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สอง ความเข้าใจผิดว่าแผงโซล่าเซลล์นั้นมีอายุการใช้งานที่สั้น ยากต่อการบำรุงรักษา สำหรับแผงโซล่าเซลล์สามารถใช้งานได้นานถึง ยี่สิบห้า ปี หลังจากนั้นก็ยังสามารถใช้งานได้ด้วยประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าจะลดลงตามลำดับ ส่วนการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยาก สาม นอกจากนี้ยังเข้าใจผิดว่าติดโซล่าเซลล์ไว้บนหลังคาบ้าน ดาดฟ้า ยิ่งทำให้ดูดความร้อนเข้าบ้านมากขึ้น คนส่วนมากคิดว่าการนำแผงโซล่าเซลล์มาติดไว้บนหลังคาบ้าน จะเป็นจุดที่ดึงดูดแสงอาทิตย์ให้มาตกกระทบตัวบ้านทำให้ยิ่งร้อนมากกว่าเดิม ความเป็นจริง การติดแผงโซล่าเซลล์ไว้บริเวณหลังคาบ้าน จะยิ่งช่วยทำให้บ้านหรืออาคารเย็นด้วย จากการมีแผงโซล่าเซลล์คอยป้องกันไม่ให้แสงแดดส่องเข้าถึงตัวบ้านโดยตรง สี่ และที่คิดกันว่าการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นั้นใช้เงินเยอะในการติดตั้ง ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีพัฒนาขึ้นจนราคาของอุปกรณ์โซล่าเซลล์ลดลงมาพอสมควร แค่มีเงินหลักหมื่นก็มีโซล่าเซลล์ไว้ใช้เองได้ เมื่อลงทุนติดตั้งเพื่อประหยัดค่าไฟในแต่ละเดือน ระยะเวลาในการคืนทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเก้า ปี ขึ้นอยู่กับคุณภาพ ประเภท และขนาดที่จะติดตั้ง ถ้ายิ่งติดตั้งขนาดกำลังวัตต์ที่มากขึ้น ก็ทำให้ต้นทุนติดตั้งต่อวัตต์ต่ำลงโดยประมาณทุกท่านคงจะทราบกันแล้วว่าโซลาร์เซลล์นั้นมีประโยชน์มาก แล้วยังเป็นพลังงานสะอาดที่ช่วยในการลดมลพิษ และคุ้มค่ากับการลดรายจ่าย ทั้งนี้การติดตั้งขึ้นอยู่กับบ้านแต่ละหลังว่าเหมาะกับระบบใด ทางที่ดีควรมีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาหรือแนะนำ Solartech Center เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในระบบติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อ Solartech Center ได้เลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ